โอเคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมเอง Sharky นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวดาบเล่มใหม่นะครับ แล้วก็จะเอาไป พี วี พี ด้วยสักหน่อยนึงนะ นี่เลย ผมเพิ่งได้มาเมื่อคืนนะฮะ ตอน stream โอกาส drop เล่มนี้นี่คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื้อหือ ดวงผมแบบโคตรดีอ่ะ แล้วก็พอลง stream เสร็จแม่งผมไปลง dungeon ระดับ normal ตาเดียวแล้วได้ของแต่งชิ้นนี้มาอีก ไอ้ของแต่งชิ้นนี้ก็โอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่ง ไอ้เหี้ย เมื่อคืนผมดวงโคตรดีฮะ ได้ของ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาสองชิ้นเลยอ่ะ เอาล่ะทุกคนก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็โปรโมทร้านตัวเองหน่อยแล้วครับ ร้านผมเอง Sharky Shop นะ เปิดร้านทุกวันเลย ใครสนใจไอเทมในเกม King Legacy หรือว่าอยากจะทำ วี สอง วี สาม ทำของใหม่อย่างเงี้ย ตอนนี้ผมก็รับตกปลาแล้วนะ ใครสนใจก็ทักหาแอดมินเพจได้เลยนะครับ โอเคครับ มา เดี๋ยวมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเคียวปูเล่มนี้ นี่หน้าตาของมันประมาณนี้เลยนะ เวลาถือที่ไรมองจากไกลๆนึกว่าน่องไก่ มันน่ากินจังเลยอะ่ะ โอเค เริ่มจากตีธรรมดา ตีธรรมดามี warp ไหม ไม่ warp นะ โอเค โอ้โห นี่คือ damage เหรอเนี่ย damage ตีธรรมดา สามพันสี่ร้อย เลยนะ เอาลืมไปถอดของแต่งกัน สองพันเจ็ดร้อย โอ้ย ก็ถือว่าแรงนะ ดาบอื่นมันแค่ สองพัน เองอะ ตีธรรมดา skill Z ครับ ปั๊บ หมื่นสี่หกร้อยนะ skill Z cooldown ไม่ได้เร็วมากนะครับ กลางๆ skill X ต่อ เอ้า เฮ้ย skill X ทำไมมันไม่จับให้อ่ะ skill X นี่ cooldown ค่อนข้างนานนะ เท่าที่ผมไปจับเวลา cooldown มานี่ skill Z จะอยู่ที่ สิบ วิ skill X จะอยู่ที่ สิบห้า วินะครับ ขอใหม่ จับ skill X ปึ๊บ นี่ แล้วเคียวเล่มนี้ดูดเลือดด้วยนะ เวลาใช้ skill มันจะดูดเลือดได้ด้วย อืม ประมาณนี้สำหรับเคียว ถ้าเอาไปล่าค่าหัวจะ combo ยังไงดีวะเนี่ย อ่า พุ่งพุ่งไปใส่ปุ๊บ skill Z อ๋อ skill Z จะทำให้กระดูกศัตรูกระเด็นไปข้างหน้า แล้วก็ skill X ตามไปจับ ชูวะโอ้ย skill X ทำไมมันทำให้มอนกระเด็นขึ้นบนฟ้า ถ้ามอนกระเด็นขึ้นบนฟ้า combo ไงต่อวะ โอเค ยังไงก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะกดมั่วๆเอาละกันนะครับ โอเคฮะ ไปลุยลองล่าค่าหัวกันสักหน่อย ด้วยดาบเล่มนี้ ผมคิดว่าดาบเล่มนี้เนี่ย cooldown มันนานเกินไปนะ แบบ นานมาก โลกสามคนไม่ค่อยออกไป พี วี พี กันเลยอ่ะ โอ้ยหวัดดีพ่อหนุ่มครับ จวด สับครับอย่างนี้ นี่ไง เล่นทีเผลอตอนเขานิ่ง เจอพระว่ะ สับกับพระ ชัวโอ้โหพระแม่ง พระถึกจังวะ สับเข้าไปอีกดอก สับเข้าไปอีกดอก เอ้ย เลือดเยอะจังวะเนี่ย เออ ก็จะตาย โอ้ย นานๆทีโลกสามจะเจอคนออกจาก safe zone เจาะฮาคิไปก่อน จับด้วยดาบ อือหือ อุ้ยมันแดดโคตรเร็ว มิง วี สามหมอ โอ้โห ได้ combo แล้วฮะ จังหวะนี้ สับต่อ สับ โอ้โห เฮ้ย เลือดเหลือแค่นั้น รอดได้ไง เออ <laughs> โอ้โห โอ้ย มังเกลือ ขอค่าหน่อยนะครับ สับเข้าไป ผมรู้สึกว่า skill มันช้าๆว่ะ กลับมาโลกสองกันต่อ เฮ้ย หมอนี่ โอ้โห มันผลโมจิซะด้วย เฮ้ย ทำไมมันหลายตัวแต่วะเนี่ย เดี๋ยวผลโมจิเดี๋ยวผลสายฟ้าบ้าง ชัวร์ต่อ เอ้ย เอา สับครับ เรียบร้อย โอ้โห สับไปหมื่นเจ็ด ไอ้โคตรแรง นี่ Z แล้วก็ X ต่อ เอ้ย X ไม่โดน เฮ้ย ผลพระมาไงวะเนี่ย เอาเหรอ โอ้โห สับพระต่อ เอาดิ อืม skill X ไม่โดน เอาโดนอยู่นี่หว่า อืม วัดกับพระเลย เฮ้ย มันขึ้นไปข้างบนยังไงวะเนาะ เอาเด้ ก็มาเด้ ไอ้เหี้ยฟ้าโคตรถึก ต่อปะเล่า ต่อปะเล่า โอ้โหผลแก๊สซะด้วยว่ะ เอา ไอ้เหี้ย เมื่อกี้แม่งไปปิดฮาคิเกาะเฉยเลย ตีมันไม่โดน แอะ สับต่อ โคตรชอบเลยเวลาเวลาได้ skill ดาบใส่อะ โอ้โห ไอ้ skill นี้แม่ง cooldown โคตรเร็ว skill พิษมันเนี่ย โอ้ย สับไม่โดน เออ ไม่โดนอีก ขอปิดฉากด้วยดาบหน่อย <laughs> เล่นยากว่ะ ผมไม่เคยเล่น combo อะไรอย่างเงี้ย กดมั่วๆไปก่อน โอเคฮะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ สำหรับเคียวปูเล่มนี้นี่ ผมคิดว่ามัน cooldown ไปหน่อย มันดีอยู่นะ แต่มัน cooldown นานมาก แล้วก็ skill ค่อนข้างแรง ไปละ bye bye ครับผม